สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการติดตั้งตัวโวลท์วัดแบตตัวนี้นะ อ่า ตัวโวลท์วัดแบตตัวนี้ผมก็ได้ตัดความยาวไปแล้ว เห็นไหม ความยาวมันก็ตัดออกไปตามที่เราต้องการ แล้วก็ได้หุ้ม ป้องกันสายไฟอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เราก็หุ้มป้องกันสายไฟอีกชั้นหนึ่งเพื่อ ไม่ให้ ขาดง่ายนะ ตัวโวลท์วัดแบตตัวเนี้ยก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าบ่งบอกคุณภาพแบตเตอรี่ของเราว่าเหลือเท่าไหร่แล้ว ต่ำกว่า สิบเอ็ด มันจะมีผลอะไรไหมอ่ะ ผมก็จะบอกว่าคร่าวๆที่รู้ก็คือ แบตเตอรี่ของเราจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิบสอง เนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณเนี้ยอยู่ได้ตลอดเลย บางทีก็ขึ้นไป สิบสี่ อ่ะ มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ด เมื่อไหร่ นั่นแสดงว่าคุณภาพแบตเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่ม เริ่มดาวลง เริ่มจะจะสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ย มันก็จะบ่งบอกทางนั้น แต่ทุกครั้งที่เราเห็นน่ะ มันจะบ่งบอกตลอดว่าคุณภาพแบตจะอยู่ที่เท่าเดิม จะอยู่ไล่เลี่ยเท่าเดิม จะไม่ค่อยต่ำลงมา ถ้าเมื่อไหร่ที่ต่ำต่ำลงมาเรื่อยๆ นั่นแสดงว่าคุณภาพแบตหรืออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของเราเนี่ย ใกล้จะหมดอายุแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าตัวช่วยเล็กๆน้อยๆแล้วกัน อ่ะ สำหรับบางคนที่ถามกันว่า แบตเตอรี่ของเราอยู่ได้กี่ปี ใช้ได้กี่ปี ผมว่าตัวเนี้ยเป็นคำตอบว่าแบตเตอรี่ของเราใกล้หมดอายุหรือยัง โอเค รถผมก็ประมาณสักสองปีได้แล้ว มันก็ยัง ยังใช้ได้อยู่นะ แต่เดี๋ยวเราไปลองต่อกันดูว่า แบตเตอรี่ของเรายังอยู่สมบูรณ์อยู่หรือเปล่า ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับผม ขั้นตอนแรกเราก็จะถอดน็อตออกจากโคมไฟหน้านะ น็อตจากโคมไฟหน้าก็จะมีประมาณ ทั้งหมดสองตัวนะ นี่ก็จะเป็นน็อตจากโคมไฟหน้าสองตัว โอเค เสร็จหลังจากนั้นเราก็ถอด โคมไฟออกมาแล้วก็ ปลดสวิตช์สองอันนะ นี่ปลดสีแดงนี้ด้วย โอเค หลังจากนั้นเราก็จะถอดน็อตตรงกลาง ตัวหนึ่ง เพื่อให้ทำงานง่ายขึ้นนะ น็อตตัวนี้ตัวหนึ่งนะ นี่เราจะเห็นกิ๊บตัวนี้นะ กิ๊บเหล็ก เราก็ต้องงัดออก นะ อืม เรางัดออกมาเพื่อทำงานให้สะดวกขึ้น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กจากสวิตช์ สวิตช์กุญแจของเรานะครับ อันนี้เป็นตัววัดโวลต์ของเรานะ เราก็จะเอาสีแดงอ่ะ อันนี้ลองก่อนนะ เสียบเข้าไป อืม เอาสีแดงเสียบเข้าไปนะ ส่วนสีดำผมจะเอาเป็นไฟ ไฟดีเลย์ตัวนี้นะ ไฟ ไฟ ไฟผ่า ไฟดีเลย์ของผม ไฟอะไรนะ ไฟสูงไฟต่ำอะไรของผมว่า เออ มันจะมีสายสีดำอยู่เห็นไหม อันนี้จะเป็นสีเหลืองสีดำเนี่ย มันก็จะมีพลาสติกหุ้มกันมาอย่างเงี้ย เนาะ แล้วผมก็จะสอด เดี๋ยวนะ ก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้นะ โอเค นี่นะ ผมจะสอดขึ้นมาอย่างนี้ให้รวมกับสายดำแล้วผมก็จะพันเข้ากับหางปลาตัวนี้นะ ผมพยายามไม่ตัดต่อสายไฟนะฮะ เพราะว่าไม่อยากไปยุ่งกับ สายไฟมันนะ อ่า หรือใครจะปัดกีทีหลังก็ได้นะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาปัดกีทีหลังนะ อ่ะ พอมันอยู่แบบนี้แล้ว ผมมาครอบเอาไว้ก่อน อย่าลืมนะสายสีแดงใส่เข้าตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู นี่ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือสวิตช์ปลั๊ก คือสายไฟจากสวิตช์สวิตช์กุญแจนะ เนี่ยมันมีสีแดงกับสีน้ำตาลเห็นไหม เราจะเอาเข้าสีแดง มาเรามาดูกัน นี่นะ เมื่อเราเข้าสีแดงแล้วเราเปิดสวิตช์ อ่าของผมมันอยู่ที่ เอาครับดูใกล้ๆอ่าโอเค อันนี้ก็แสดงว่าเราต่อสายไฟถูกงั้นเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะ เห็นไหมอันนี้ผมเปิด run off นะ อ่าดู อ่าโอเค อันนี้ถือว่าคุณภาพแบตของผมดีนะ หลังจากนี้เราก็มาทำการเก็บสายไฟกัน โอเค ไปดูกันเลย ของผมก็จะเริ่มมาติดตรงนี้นะ แล้วแต่เรานะ เราจะติดตรงไหนอะไรยังไง ของผมก็จะเริ่มติดตรงนี้ ก่อนจะติดก็ต้องทำความสะอาดนะฮะ ทำความสะอาดตรงที่เราจะติด แล้วก็ ทำความสะอาดตัวนี้ แล้วก็สกอตเทปที่เราจะติดด้วยนะ ผมก็ใช้เป็นกาว สาม เอ็ม นะฮะ แล้วนี้ของเราก็จะลอดเข้าไปทางนี้นะ หลังจากเราแหย่ออกมาตรงนี้แล้วนะฮะ นี่เป็นสายไฟของเรานะ อันดับแรกอย่าลืมนะ สีแดงเราต้องเข้ากับสีแดงที่มาจากสวิตช์ปลั๊กไฟ อันนี้ผมคิดว่ามันสำคัญนะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากปอกสายไฟนะ ไม่อยากตัดต่อสายไฟ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ มันก็จะทำให้เขี้ยวตรงเนี้ยไปแงบกับ ทองแดงด้านในสายไฟนะ เนี่ย ผมก็จะแงบเข้ามาใส่ในนี้ไว้ แล้วก็สีแดงอันนี้ เข้ามาเหมือนกัน ใส่สายไฟเข้าไปแล้ว เราก็ใช้ตัวครีมเนี่ยงับลงมา มันก็จะทำการงับสายไฟพวกนี้ให้เรา โอเค อันนี้มันก็จะเป็นกิฟต์อย่างนี้เสร็จสิ้นนะ อ่า เสร็จสิ้นเป็นหนึ่งอันแล้ว เราก็จะลืมสายสีดำ อันนี้เป็น สวิตช์ไฟไฟหรี่ของเรานะ เราก็จะใส่เข้ามาเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกที่เราลองไว้ ผมก็จะพันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปเก็บปัดกีทีหลังนะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่าติดหรือเปล่านะ โอเคเราก็มาทำการเก็บสายไฟคืนที่เดิม ที่เราต้องออกมาก็จะมีไฟหรี่กับตัวนี้นะโอเคไม่ต้องไปจัดทรงกับเขาไว้ เราก็ ใส่อันนี้ ก็ทำการใส่โคมไฟเข้าไป โอเคเราก็ใส่น็อตครบสองตัวเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ เรียบร้อย โอเคนะฮะอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ขนาดไม่สตาร์ทรถมันจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดโวลต์ พอเราสตาร์ทแบตเตอรี่ก็จะขึ้นมาอยู่ที่สิบสามนะ ผมคิดว่ามัน ตามตามที่ดูอะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า สิบสาม สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสาม โวลต์อะไรเนี่ยมันถือว่าคุณภาพแบตยังไม่เสื่อมยังไม่ยังพอใช้ได้อยู่ โอเคครับผม ข้อมูลก็มีประมาณนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ